คือเราหลายคนเนี่ยนั่งอยู่ในสภาวันนั้นเราก็ฟังแล้วเราก็แบบว่าเออพูดอะไรวะนึกออกปะ เราก็คิดว่าอ่ะเอาอยู่ในแทร็กที่แบบโอเคก็คือประท้วงว่าคุณไม่เข้าญัตติสักที ก็เข้าใจดีว่ามันมันมันก็เป็นแบบภาพแบบฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลเนาะเราก็เลยเดินเข้าไปถามแบบว่าเป็นอะไรอ่ะเป็นอะไร คือเป็นอะไรไหนดูหน่อยดิอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวก่อน คุณ คุณเคยคุณได้เคยคุยกับคุณไชยชนกมาก่อนหน้านี้ในสภาหรือแบบเจอกันทำงานสส
ไม่เคย โอเคเข้าใจว่ามันไม่ make sense แหละแต่ว่าตอนนั้นอ่ะมันก็แบบพอเรารู้ว่าเขาอาจจะไม่เต็มร้อยอะไรเงี้ยเราก็เลยมี empathy ในใจขึ้นมานิดนึงว่าแบบว่า <laughs> คือเอ๊ะกูด่าเขาแรงไปป่าวะอะไรเงี้ยแต่ก็โอเคก็โดนตำหนิเนาะว่ามันไม่ควรจะมีภาพแบบนั้นเกิดขึ้นอะไรคือเราก็เข้าใจว่าเออมัน
ภาพไหนคะภาพตอนประท้วงหรือภาพเดินเข้าไปหา
ภาพเดินเข้าไป
ขออีกทีสิคือพอเข้าไปแล้วคือตั้งใจยังไงคือไปจับไหล่ใช่ไหมคือกอดไหล่เราหรือยังไงตั้งใจที่ตั้ง
ไม่ได้กอดก็คือแบบ
ไม่ที่ตั้งใจที่ตั้งใจ
ดันออกมาแล้วก็ถามว่าอยากจะเห็นหน้าหน่อยร้องไห้หรือเปล่าเป็นอะไร
เราร้องไหมนะมุมมันทำให้คนก็คิดเหมือนกันเนาะ
ไม่เห็นเหมือนกัน ไม่เห็นไม่เห็นนะว่าร้องหรือไม่ร้อง
อ๋อฮะ ใกล้ขนาดนั้นไม่เห็นเหรอคะ
ไม่เห็น
นั่นเป็นครั้งแรกที่สสรักชนกได้คุยกับสสไชยชนกก็ป่ะ
ใช่
เป็นครั้งแรกเลยป่ะจริงป่ะ
ไม่ได้คุยด้วยคือเขาไม่คุยกับเรา
เออใช่ใช่หมายถึงว่าไม่เคยสนทนากันมาก่อนไม่เคยแบบ
ไม่เคยไม่เคย